เท่าพิภพประกาศวางมือ ส่งไม้ต่อผู้สมัครสสคนใหม่ เขตคลองสานธนบุรี หลังพรรคประชาชนเคาะ ณพัฒน์สานงานต่อ นายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร สสกรุงเทพ พรรคประชาชน ได้ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าเขาจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งสสในเขตเดิม ในการเลือกตั้งครั้งหน้า โดยพื้นที่เดิมที่นายเท่าพิภพเคยลงสมัคร คือเขตคลองสาน ธนบุรี และบางประกอก นายเท่าพิภพได้เปิดเผยว่าทางพรรคประชาชนได้สรรหาผู้สมัครใหม่จนจะเสร็จสิ้นกระบวนการแล้ว โดยผู้สมัครคนปัจจุบันที่ได้รับคัดเลือก คือนายณพัฒน์ จิตตภินันท์กันตา การส่งไม้ต่อและคำรับรองผู้สมัครคนใหม่ นายเท่าพิภพได้กล่าวขอฝากนายณพัฒน์ นัทไว้ให้ชาวคลองสาน ธนบุรี บางประกอกได้ใช้งาน พร้อมทั้งกล่าวชื่นชมว่า ณัฐเป็นคนที่มีความสามารถมาก และในเชิงประเด็นนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะสามารถนำนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของพรรคได้อย่างแน่นอนสำหรับด้านการเป็นสสเขตนั้น นายเท่าพิภพเปิดเผยว่า นายณภัทรเคยเป็นผู้ช่วยของหมออาจ นายธัญธร ธนินวัฒนาธร สสกทมพรรคประชาชน ลงพื้นที่มาก่อน หลังจากที่นายเท่าพิภพได้ลงพื้นที่ร่วมกับนายณภัทร เขาพบว่าสิ่งที่ณัฐมีและทำให้เขาตะลึงที่สุด คือความสามารถการฟังด้วยหัวใจ โดยเขาสังเกตบทสนทนาที่นายณภัทรมีร่วมกับประชาชน จะตั้งใจฟังด้วยหัวใจจนเขารับรู้ได้ นายเท่าพิภพเชื่อว่าด้วยทักษะนี้ นายณภัทรจะมาช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องได้ไม่ยาก ซึ่งที่เหลือก็คือการสั่งสมประสบการณ์ นายเท่าพิภพยืนยันว่าเขาจะสนับสนุนนายณภัทรและจะคอยเป็นลมใต้ปีกให้เสมอ เขามั่นใจว่างานและความฝันในฐานะสสที่เขาทำมาสำเร็จแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น นายณภัทรจะเป็นคนที่มาสานต่ออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือได้ และยังจะสามารถเริ่มต้นทำความฝันของเขาต่ออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้สำเร็จ และส่งต่อเช่นนี้ไปเรื่อยๆ พรรคเชื่อมั่นว่าผู้สมัครคนใหม่มีอุดมการณ์ตรงกับพรรคและมีความมุ่งมั่นขยันทำงานเป็นสสเขต เสียงชื่นชมจากนางอมรัตน์โชคปมิตต์กุล อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ผู้สนับสนุนพรรคประชาชน ได้แชร์โพสต์ของนายเท่าพิภพ พร้อมกล่าวชื่นชมว่านี่คือวัฒนธรรมการเมืองแบบใหม่ นางอมรัตน์ระบุว่านายเท่าพิภพเคยบอกกล่าวกับเธอและเพื่อนในพรรคมานานแล้วว่าขอเป็นสสเพียงสองสมัยพอ การตัดสินใจไม่ลงสสต่อในสมัยหน้าเกิดขึ้นหลังจากที่นายเท่าพิภพผลักดันวาระสุราก้าวหน้าสำเร็จลุล่วงแล้ว แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ การประกาศส่งไม้ต่อ พร้อมสนับสนุนการทำงาน และช่วยหาเสียงให้คนใหม่ที่พรรคคัดเลือกมาอย่างดีแล้วนั้น เพื่อให้ผู้สมัครคนใหม่สานฝันตัวเองในประเด็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ให้เป็นผู้แทนราษฎรคุณภาพของชาวธนบุรี คลองสาน ราชบูรณะต่อจากตัวเขา และส่งต่อเช่นนี้ไปเรื่อยๆ พรรคเชื่อมั่นว่าผู้สมัครคนใหม่มีอุดมการณ์ตรงกับพรรคและมีความมุ่งมั่นขยันทำงานเป็นสสเขต